คืออย่างเช่นพระที่สายวิปัสสนากรรมฐานท่านก็จะสอนในจิตกันอยู่แล้ว
แต่ในส่วน
นะคะ แต่คนที่ยังไม่ทำไม่ถึงเพิ่งจะมาหัดนั่งสมาธิมันยังไงก็มองไม่เห็นแต่มันจะทำให้เราสงบขึ้น
แต่
เรารู้ช่องทางในการที่เราจะทำต่อไปแค่นั้นเองนะคะ
ค่ะ แต่เรื่องเชื่อมจิตเนี่ยทางสำนักพุทธเขาก็ออกมาแล้วนะคะว่ามันไม่มีบัญญัติไว้ในพระไตรปิฎกเลย
มันไม่ได้มีคือศัพท์มันคนละคำยุคนี้ยุคอะไรคะ ยุคสมัยก่อนเมื่อ
อืม
2567-68 ปีมาแล้วกับยุคนี้มันยุคไหนคะเพราะฉะนั้นมันต้องคำศัพท์มันต้องเปลี่ยนไป
อืม
วัยรุ่นทุกวันนี้ใช้คำศัพท์อะไรเรายังไม่รู้เลยแก่ๆอย่างนี้ยังไม่รู้เลย ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวจะตุ้มเดี๋ยวจะตามอะไรของเขาเพราะฉะนั้นคำศัพท์มันก็เปลี่ยนไปได้เพื่อให้เราเข้าใจแต่จุดประสงค์ของการที่ ฟังแล้วมันเข้าใจง่ายนะเท่านั้นเอง
ค่ะ
นะคะไม่มีอะไรมาก
สำหรับคุณพี่ที่
จะเรียกอะไรก็ได้
ค่ะ
เออ
นะคะ
สำหรับคุณพี่ที่ไปปฏิบัติธรรมเนี่ยเคยมีโอกาสได้เห็นแสงสีทองประตูสีขาวได้ไปทัวร์นรกในสวรรค์อะไรอย่างเงี้ยยังไม่ถึงขั้นนั้น
ยังค่ะ ทุกวันนี้ยังอยู่ในชั้น เขาเรียกว่า ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เพราะว่าเพิ่งมาเจอน้องไนท์และก็เพิ่งอาจารย์น้องไนท์นี่เพิ่งจะเข้ามานั่งสมาธิ
อ๋อ
อืม
เพียงไม่กี่เดือนหลังจากที่เขาออนไลน์แค่นั้นเองค่ะ
อืม
คือเราเก็ตตรงที่ว่าทำไมเด็ก3 ขวบ สอนพ่อแม่นั่งสมาธิได้ แล้วก็ศัพท์ที่ใช้ก็ เด็กเขาพูดฉะฉานมาก เพราะว่า เราสอนเด็กมาเด็กอายุแค่นี้ไม่สามารถจะพูดได้มากมายขนาด นี่คือเคยเล่ามาเคย ถูกสัมภาษณ์มาแล้วนะคะแล้วก็เคยถูกด่ามาแล้วว่าโง่ ทุกวันนี้ไม่ได้โง่หรอกค่ะ แต่คนที่ไม่คืออย่าคิดว่าทุกคนจะต้องทำได้เหมือนกันหมด ไม่งั้นพระอรหันต์ก็เต็มบ้านเต็มเมืองใช่ไหมคะ ต้องไปถามพระอาจารย์ที่เขานั่งวิปัสสนากรรมฐานท่านก็บอกว่า มันอยู่ที่ตัวเองเข้าทำ วิปัสสนากรรมฐานมาถึงไหน แม้แต่คนที่มาโจมตีทุกๆวันนี้หลายคนก็เคยเชื่อมจิตแต่ไม่ได้ใช้คำว่าเชื่อมจิตเท่านั้นเอง เขาใช้คำศัพท์สมัยโบราณ สมัยอะไรนะพระไตรปิฎก
ว่าดูทรงได้สามมือ กลัวมากเลย
วันนี้ว่า
เอาพี่ติ๊ก
อาจารย์มาแบบวะ
มาแล้วเข้าไป
ผมบอกว่า โซเชียลปัจจุบันนี้ ก็ผมก็ไม่ได้โทษทุกที่นะฮะ เพียงแต่ผมวิเคราะห์ตามอายุของผม การที่ ลงข่าวในลักษณะที่ท่านเสียหายเนี่ย
ใช่ค่ะ
ผมยังไม่ทราบว่าท่านเสียหายตรงไหน เพราะเท่าที่ผมสัมผัสมา ท่านสอนแต่เรื่องของการนั่งวิปัสสนากรรมฐาน และผม
เป็นผู้ปฏิบัติ
ศรัทธาท่านมา2 ปีกว่าเนี่ย จิตผมก็นิ่งขึ้นในเวลาผมนั่ง แล้วผมก็ไม่ได้มารับถือท่านเป็น องค์คนแรก ผมเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อจรัญ วัดอัมพวันสิงห์บุรีท่านบวชให้ผม นะฮะผมบวชมาแล้ว แล้วก็วัดปากน้ำ ผมก็ไปนั่งสมาธิ หลายแห่งผมไปนั่งมา การที่ผมได้มาศรัทธาอาจารย์เพราะว่า ท่านสอนเนี่ย แม้จะสั้นๆแต่เข้าใจง่าย แล้วทำให้ผมเนี่ย ก้าวหน้าได้ดีขึ้น
คุณลุงครับและระหว่างกับพระพุทธเจ้าที่มีคำสอนกับทางพระพุทธศาสนาล่ะครับ มีความแตกต่างยังไงกับที่คุณลุงศรัทธาในตัวของอาจารย์น้องไน
คือ การสอนของอาจารย์เนี่ยนะ ผมสัมผัสด้วยตัวเอง ว่าหลังจากที่ผมปฏิบัติตามที่ท่านแนะนำแล้ว จิตผมนิ่งขึ้น นั่งสมาธิได้นานขึ้น นะครับ แต่ว่า ในด้านของ สมมุติว่าพระไตรปิฎกเอ่ยหรือว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าเอ่ยอะไรเอ่ยอย่างเงี้ยนะที่ท่านถามมา
ครับตามหลักธรรมเลยครับ
อันนั้นก็คือสิ่งที่ นอกเหนือความสามารถของผมที่จะตอบ เพราะว่า มันสูงเกินไป นะครับแต่ว่าตามที่ผมมีอาจารย์มาหลายๆองค์ แล้วก็บวช มาก็ นับมาถึงวันนี้ก็ หลายปีแล้วล่ะ
คุณลุงนับถือศาสนาอะไรครับ
พุทธครับ 100%
บวชหลวงพ่อจรัญมาก็ต้องพุทธถูกไหมคะ
ศาสนาพุทธ
อันนี้คือคำถามเลยนะและทีนี้ถามว่าแล้วก่อนหน้านี้ครับเคยได้ศึกษาทำศึกษาในเรื่องของพระพุทธศาสนาก็ทราบดีอยู่ใช่ไหมครับ
ศึกษาเรื่องของพระพุทธศาสนา โดยการบวชอย่างนี้นี่ถือว่าศึกษาหรือเปล่า
คือในเรื่องของหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาเนี่ยครับเราทราบดี
หลักธรรมของพระพุทธศาสนาเนี่ย ผมก็อ่านไปแบบ ผิวเผินนะ <coughs> ไม่ได้ศึกษาลึกซึ้ง นะครับ แต่ว่าการที่เราจะศรัทธา ส่วนใหญ่ผมจะใช้ความรู้สึกที่ผมได้สัมผัส ว่า ความเป็นจริงตัวผมที่ได้สัมผัสมาเนี่ยเป็นยังไง วันนี้ผมสามารถยืนยันว่าผมนับถือแล้วก็เชื่อฟัง อาจารย์น้องนาย 100% เพราะสิ่งที่ท่านทำให้สอนให้ มันทำให้ผมดีขึ้น แล้วก็สบาย นั่งสมาธิได้นิ่งสงบมากขึ้น นะฮะ แล้วผมก็ไม่ได้เพิ่งหัดนั่ง สมัยผมอยู่ วัดอัมพวันผมก็นั่งทุกวัน นะครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์ของผมหลวงพ่อจรัญท่านก็สอนให้นั่งเหมือนกันยุบหนอพองหนอ นะครับ เพราะฉะนั้น ผมก็คงไม่ได้
คือและในส่วนของสิ่งที่กำลังถามเนี่ยครับ
ผมเป็นผู้พิการทางหูนะครับ เพราะงั้นบางทีคำถามของคุณเนี่ยผมอาจจะไม่ค่อยได้ยิน หรือได้ยินไม่ชัด การตอบเนี่ย ก็คงจะ อาจจะไม่ 100% แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของความศรัทธาของอาจารย์แล้วผม 100% แต่ว่า ท่านไม่ได้มาโกหกเรา แล้วก็ การวิเคราะห์ของสังคม เท่าที่ผม ดูแล้วน่าจะเป็นการวิเคราะห์ทิพย์ เพราะว่า คนที่ลงข่าวหรืออะไรเนี่ย ได้สัมผัสอาจารย์น้องนาย จริงๆลึกซึ้งแค่ไหนเนี่ย แล้วไปลงข่าวเนี่ย ก็ต้อง ถามตัวเขาเอง
คือไม่ได้มองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจะเป็นการบิดเบือนทางพระพุทธศาสนาเลยเหรอครับ
ไม่บิดเบือนเลยเพราะว่าท่านสอนเนี่ย ตามความเป็นจริง ทางสายของพระพุทธศาสนานี่แน่นอน เพราะว่าที่ผมสัมผัสมาจากหลายๆวัดหลายๆแห่ง ก็ไม่ได้ผิดเพี้ยนไปจากคำสอนนี้ เพียงแต่บางคำสอนท่านอาจจะแบบสั้นๆกระชับ อย่างคล้ายๆกับว่าคนนั่งสมาธิ มันเป็นยังไงมันคืออะไร ท่านก็ตอบว่ามันคือการซูม ซึ่งเราเป็นลูกศิษย์เนี่ยเราจะเข้าใจครับว่าซูมของท่านเนี่ย ก็คือดึงเอาสิ่งต่างๆที่เราเห็นและสัมผัสมา แล้วก็มาวิเคราะห์ ก็คือเหมือนเราส่องกล้องจุลทรรศน์ดูวิเคราะห์ว่ามันจะมีอะไรอยู่ข้างในหลายอย่างอะไรบ้าง แบบเดียวกัน เมื่อเราวิเคราะห์แล้วเนี่ยว่า สิ่งนี้มีอะไร หรือไม่มีอะไรแล้วเราก็ปล่อยวาง ตามที่ท่านสอนมานะฮะ
ตอนนี้คุณลุงอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อะไรครับ
ตอนนี้คุณลุงอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ผม
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ79
เป็นคนจังหวัดอะไรครับ
ผมอยู่ บางแคฮะ
อยู่บางแคที่นี่
ครับ
เคยได้ไปปฏิบัติธรรมกับทางน้องไนท์เขาเป็นการทดสอบไม่เคย
ยังครับปฏิบัติธรรมทางไลน์
แล้วศึกษาทางออนไลน์
ศึกษาทางไลน์
ทางออนไลน์
ผมเป็น แบบเป็นสมาชิกในไลน์เนี่ย
ครับไม่ได้มองว่าตัวเองงมงายใช่ไหมครับ
สองปีกว่าแล้ว ไม่ได้มองว่าตัวเองงมงายเพราะผมก็มั่นใจว่าผมมีสติ 100%
แล้วทีนี้ในส่วนของหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาที่มีมากว่า 2,500 ปีแล้วครับ
ครับ
แล้วคุณลุงไม่ได้มีความศรัทธาเลื่อมใสตรงนี้เลยเหรอครับ
ศรัทธาเนี่ยไม่ศรัทธาผมจะไปบวชทำไมตั้งโน่นนะ20-30 ปีมาแล้ว ผมศรัทธาทางพุทธศาสนาแน่นอน นะครับ แต่ว่าที่ผมศรัทธาอาจารย์น้องนายนี่โดยไม่ต้องสัมผัสท่าน ทางกายเนื้อโดยตรงอะไรอย่างเงี้ยนะ คำสอนของท่านต่างหากเป็นสิ่งที่ทำให้ผมมั่นใจ
แต่ตอนนี้คุณลุงทราบไหมครับว่าทั้งหน่วยงานราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับทางพระพุทธศาสนาเขาเห็นพ้องต้องกันว่านี่คือสิ่งที่ไม่ถูกต้องและจะเป็นการบิดเบือนทางพระพุทธศาสนา
คำถามอันนี้ของคุณนี่ผมขอแย้งนิดหนึ่งนะครับว่า เขาเห็นพ้องต้องกันว่าไม่ถูกต้องเนี่ยผมว่ามันจะ เป็นการวิเคราะห์ทิพย์นะฮะ เพราะว่ามันยังไม่ได้ตรงประเด็น โอเคนะครับ
ครับต่อครับคุณลุง ทำไมถึงบอกว่ามองว่าเป็นวิเคราะห์ทิพย์
ก็คนที่บอกว่าท่านไม่ถูกต้องเนี่ยไปสัมภาษณ์อาจารย์น้องนายแล้วก็นั่งสมาธิ ที่อาจารย์น้องนายสอนหรือยัง นะครับ ถ้าทำมาแล้ว แล้วก็เห็นว่าเป็นการหลอกลวงท่านมาลงว่า ไม่ถูกต้องอันนี้ผมไม่กล้าโต้แย้ง แต่ถ้าท่านยังไม่ได้ทำแล้วท่านมาบอกว่า ไม่ถูกต้อง อันนี้ผมก็ ขอแย้งนิดนึง ว่าการวิเคราะห์อย่างนี้เนี่ย มันเป็นการวิเคราะห์ทิพย์หรือเปล่า นะฮะ ก็ที่ผมอยากจะให้ตอบ สังคม
ส่วนตัวของคุณลุงศรัทธาอาจารย์น้องไนท์ตรงไหนอะคะ
นะครับ
ทำไมถึงศรัทธาอาจารย์น้องไนท์
ศรัทธามา2 ปีกว่าแล้ว
ทำไมถึงมีความเชื่อครับว่าตัวเองดีขึ้นตรงไหนมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงในชีวิต
ผมไม่ได้เชื่อนะจ๊ะ การที่ผมดีขึ้นนี่ผมรู้ตัวผมเอง การนั่งสมาธิเป็นชั่วโมงนี่ผมนั่งทุกเช้านะฮะ วันละ1 ชั่วโมงกว่า นะครับ เพราะฉะนั้น การที่ผมได้ สัมผัสด้วยตัวเอง แล้วผมเชื่อเนี่ย ก็ไม่น่าจะผิด เหมือนกับที่ผมได้ทานข้าวแล้วผมก็บอกว่าโอ้กับข้าวจานนี้มันเผ็ดหรือไม่เผ็ดยังไงนี่เพราะผมชิมมาแล้ว นะครับ เพราะงั้นมันไม่น่าจะผิด แต่ไม่มีปริญญาอะไรมายืนยันให้คุณดู มีแต่ความรู้สึกจริงจัง ว่า 100% ผมเชื่อแน่นอน
คุณลุงเคยเข้า อบรมกับอาจารย์น้องไนท์หลายรอบหรือยังคะ
จริงๆผมอยากจะไปหลายครั้งนะฮะ แต่โอกาสของผมไม่อำนวย รวมทั้งสังขารของผมมันก็ มีข้อจำกัด
ค่ะ
นะฮะบางทีก็ ยังไม่สะดวกก็เลยยังไม่ได้ พอวันนี้ตั้งใจที่จะมามอบกำลังใจให้อาจารย์นี่ก็หวังจะได้แตะมือท่านนิดหนึ่ง ก็เท่านั้น
จะได้เชื่อมจิตอย่างเงี้ยเหรอคะ
คุณลุง
การเชื่อมจิตเนี่ยในความ ในไลน์เราก็นั่งเชื่อมจิตของเราที่บ้าน ไม่ได้มาที่ไหน นะครับ ดังนั้นถามว่ามันมีจริงหรือไม่มีจริง มันก็แล้วแต่คนจะใช้ศัพท์ของคำว่าเชื่อมจิต ใช้ศัพท์คำไหน
ค่ะ
นะครับบางแห่ง ก็จะใช้ศัพท์ในลักษณะหนึ่ง แต่การที่เอาใจ ถอดจิตหรืออะไรต่างๆได้เนี่ย มันก็มีอยู่แล้ว ในสายของพระเกจิหลายๆองค์
แสดงว่าคุณลุงเนี่ยยังไม่เคยเชื่อมจิตยังไม่เคยเจออาจารย์น้องไนท์เป็นๆเลยใช่ไหม
โดยตรง เป็นโดยตรง
คือใช้ผ่านทางไลน์ทางออนไลน์อย่างเดียวเลยใช่ไหม
ในทางออนไลน์อย่างเดียว แต่ว่า ในการปฏิบัติด้วยตัวเองอย่างเดียว
ค่ะ
นะครับ รวมทั้ง สิ่งที่ผมปฏิบัติก็ปฏิบัติตามที่ท่านสอน แล้วผมก็เชื่อท่านได้
แล้วมันดีขึ้นยังไงอะคุณลุง
ดีขึ้นในลักษณะที่ทำให้จิตผมนิ่งขึ้น
ค่ะ
นะครับ ทำให้ผมโกรธน้อยลง การที่ผมมา ฟังดูคนที่เขามาด่าหรือมาว่าคนที่เราศรัทธาเรานับถือ เราไม่ได้โกรธเขาเลย เราเพียงแต่มีใจเมตตาสงสารเขาว่า ถ้าเขา พูดผิด ทำให้เกิดการเสียหาย มันก็เท่ากับเป็นการก่อกรรมด้วยตัวเขาเอง เราก็อยากจะบอกเขาว่ากฎแห่งกรรมมีจริง และยุติธรรมเสมอ นะครับ เพราะงั้นใครจะทำอะไรเนี่ย ก็ควรจะคิด และทำในสิ่งที่ถูกต้องเป็นผลดีกับตัวเองดีกว่า ไม่มีใครบังคับ นะครับ <coughs> ขอบคุณนะครับ
อย่างวันนี้ถ้าน้องไนได้แตะหน้าผากจะยิ่งรู้สึกดี
อะไรจ๊ะ
อย่างถ้าวันนี้น้องไนได้แตะหน้าผากจะยิ่งรู้สึกดีมากกว่า
ต้องการได้มีโอกาสได้ สัมผัสนะคะ หรือว่าแตะหน้าผาก
ต้องการให้น้องไนท์เชื่อมจิตไหมครับวันนี้
อันนี้เป็นเพียงความหวัง นะครับ ได้หรือไม่ได้เนี่ย มันอยู่ที่บารมีของตัวผม ถ้าผมบารมียังไม่ถึงยังไม่พอ ผมก็อาจจะไม่มีโอกาส แต่ผมก็ไม่ได้โทษใคร เพราะผมตั้งใจที่จะมาให้กำลังใจท่าน แล้วก็นึกสงสารที่ ท่านก็ต้องเหน็ดเหนื่อยตั้งแต่เมื่อคืนมาจนถึงตอนนี้ท่านยังไม่ได้พัก เพราะงั้น ถ้าเราเหนื่อยแทนได้เราก็พยายามจะไปทำแทน นะครับ ไอ้เรื่องได้สัมผัสไม่ได้สัมผัสเนี่ยแล้วแต่บุญ
คุณลุงผมถามนิดเดียวครับว่าสิ่งที่คุณลุงเรียกน้องไนท์ว่าอาจารย์
ครับ
คุณลุงให้คำนิยามคำว่าอาจารย์นิดนึงได้ไหมครับว่าทำไมถึงเรียกน้องไนท์ว่าอาจารย์เป็น
อาจารย์คือผู้ที่ ให้ความรู้เราแม้แต่เพียงเล็กน้อยก็ยังเป็นอาจารย์ได้ นะครับ แล้วท่านให้ความรู้เราไม่ใช่เล็กน้อยเยอะมาก ทำให้จิตเรานิ่งขึ้นได้ ไม่ใช่แค่เพียงจะมาให้ความรู้เราเล็กๆน้อยๆเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ผมสัมผัสมาด้วยตัวเอง ผมจึงมั่นใจและเรียกท่านว่าอาจารย์ได้ 100% เต็มปากเต็มคำ ไม่มีใครจัดจ้างผมทั้งสิ้น นะครับ ผมมาด้วยตัวเองมาด้วยใจ แล้วก็ ทุกอย่างที่ผมทำเนี่ย แล้วผมให้สัมภาษณ์ไป ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัย
คุณลุงสิ่งที่สังคมพยายามตั้งคำถามว่าเอ๊ะคุณลุงจะเป็นหนึ่งคนในการที่จะเป็นการเซาะกร่อนบ่อนทำลายทางพระพุทธศาสนาหรือเปล่าคุณลุงมีความคิดเห็นยังไงบ้าง
ผมมีความรู้สึกว่าท่านมาช่วยส่งเสริม ให้พระพุทธศาสนาเจริญมากขึ้น ไม่ได้มาทำลายเลย เพราะสิ่งที่ท่านสอนทุกคำ เป็นความจริง และคำพูดต่างๆที่ท่านพูดเอาไว้ เมื่อปีที่แล้วกับวันนี้ มันก็ตรงกัน ไม่ได้มีอะไรที่แบบว่า ผิดเพี้ยนคือโกหกไว้แล้วก็วันนี้มาพูดอีกอย่างหนึ่งไม่ใช่ อาจารย์น้องนายไม่ใช่แบบนั้น ผมเชื่อได้ว่า ท่านมาเพื่อช่วยให้ศาสนาพุทธ เจริญรุ่งเรืองมากกว่าที่เป็นอยู่
สอนนี่คำพระธรรมคำสอนตรงนั้นว่ากัน
นะครับ
วันนี้คุณลุงก็มีความหวังที่ต้องการให้น้องไนท์เชื่อมจิตคุณลุงด้วยใช่ไหมครับ
ส่วนเรื่อง รูปร่างหน้าตาเรื่องวัยก็ไม่ได้มอง ธรรมะ
ผมไม่ได้คิดที่จะไม่ให้ท่านเชื่อมจิตหรอกครับวันนี้
ส่วนเราไปมองกันเรื่องรูปร่างหน้าตาอะไร
เพราะท่านมีงานของท่านเยอะมาก
แต่ไม่เลิกลาง
แค่ท่านแตะผม
แต่ละคนก็ละมุมมอง
สักนิดนึงผมก็รู้สึกว่าโอ้โห
ไปทำแล้วก็มองไปถึงเขา
เป็นบุญเหลือหลายแล้ว
เรื่องของเขา เราจะคุยกับหมายไม่ไหนก็ดูนั้นไง
ไม่ได้คิดขนาดนั้นเลย นะครับขอบคุณมากนะครับ
คุณลุงคะถามนิดนึงค่ะ อันนี้ได้ข่าวว่าทางอาจารย์น้องไนท์จะมีการเชื่อมจิตวันไหนอะคะ
อะไรนะ
อาจารย์น้องไนท์จะมีการเชื่อมจิตไหมคะ
ต่างคนต่าง รสชาติ
วันนี้ฮะ
ไม่ค่ะ
กินข้าวยังกินไม่เหมือนกันเลย
วันไหนนะคะ อยากทราบอะค่ะ
ก็กินอาหารอย่างนี้แล้ว
ที่นั่งสมาธิอะค่ะ
คือหูผมไม่ดีนะฮะ
ทะเลทะเลไต
คุณ
การ
ลุงเคยโดนอาจารย์เชื่อมจิตไหมเคยติดอาจารย์เชื่อมจิต เคยโดนอาจารย์เชื่อมจิตให้ไหม
ท่านเชื่อมจิตให้ ทางออนไลน์นะฮะ
ทางออนไลน์เลย
ใช่ครับ
แล้วคุณลุงเป็นยังไงบ้าง ดียังไง
คำตอบที่ผมบอกก็คือว่า ท่านทำแล้ว ผมปฏิบัติตามที่ท่านสอนแล้วก็เชื่อมจิตแล้วเนี่ย จิตผมนิ่งขึ้น การนั่งสมาธิผม มันนานและก็สงบดีกว่าเก่า ผมไม่ใช่เพิ่งหัดนั่งสมาธิตามที่ผมเรียนไปเมื่อสักครู่นี้ว่า ผมเป็นลูกศิษย์หลายวัด แล้วก็ผมก็บวชมาแล้ว อาจารย์ของผมก็คือหลวงพ่อจรัญ วัดอัมพวันสิงห์บุรี นะฮะ เพราะฉะนั้น ผมจึงไม่ได้บอกว่า ผมมาสัมผัสอาจารย์น้องนายแล้วทำให้ผมเปลี่ยนแปลง โดยที่ไม่มีอะไรผิดปกติ ผมสัมผัสด้วยตัวผมเอง
ตะกี้คุณลุงบอกว่าคุณลุงเคยบวชเรียนกับท่านอาจารย์จรัญ
Test
ได้เคยสอบถามไปทางท่านอาจารย์จรัญไหมครับว่า
test test 1 2 3
คุณลุงกำลังศรัทธาเลื่อมใสอยู่เนี่ยมันเป็นการกระทำที่ถูกหรือผิดอะไรยังไง
ความศรัทธาเลื่อมใสอาจารย์น้องนายเนี่ย ไม่ได้ขัดแย้งกับที่อาจารย์จรัญ สอนเลย ท่านสอนผมมายังไงเนี่ย
ท่านอาจารย์จรัญอยู่ที่ไหนนะครับสิงห์บุรี
สิงห์บุรีท่านมรณภาพไปแล้วครับ ท่านมรณภาพไปแล้ว ต้องขอโทษ แต่ว่า ผมก็ไม่ใช่เพิ่งหัดนั่ง ผมนั่งมาหลายสิบปีแล้ว เพราะฉะนั้นการที่ผม มา ทำตามที่อาจารย์น้องนายสอนแล้วผมมีการเปลี่ยนแปลง อันนี้ก็คือ ไม่ใช่ความคิดของผมเอง แต่ผมได้สัมผัสด้วยตัวเอง นะฮะ ไม่ใช่เป็นการมโนว่าเราดีขึ้นเว้ยเปล่าไม่ใช่ มันดีด้วยความรู้ ความที่เราเป็น เหมือนกับว่าเราเดินเข้าห้องแอร์เอ้ยนี่เย็นขึ้นเนี่ยอันนี้โอเคเรารู้ตัวเราสัมผัสด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้น ก็คิดว่า ผมคงไม่ได้เพี้ยนนะฮะ
ต้องพิสูจน์
ยืนยันได้ว่า สติผมยัง 100% แล้วก็อยู่ครบที่คุยกับทุกท่านวันนี้
คนในครอบครัวของคุณลุงก็สนับสนุนไม่ห้ามปรามอะไรใช่ไหมครับ
ผมไม่ได้บอกใครเพราะต่างคนต่างไอ้นั่นแล้วผมอยู่คนเดียว การแต่ครอบครัวของผม ทุกคนก็นั่งสมาธิ เพราะงั้น คิดว่าน่าจะ ได้ข้อมูลที่ชัดเจนแล้วนะครับขอบคุณมากนะครับ
คุณเลยผมขออีกสัก
ให้คุณลุงไปพัก
คุณเดินทางมาจากที่ไหนครับ
ผมมาจากบางแคครับ
อ่ะคุณผู้ชม เป็นไงบ้างครับสำหรับการให้สัมภาษณ์ของทางคุณลุงนะต้องบอกว่าคุณลุงเขาเนี่ยเป็น FC นะครับของ เรียกว่ายังไงเดียกลุ่มเชื่อมจิตเนาะเพราะว่าเขาไม่อยากจะให้ใช้คำว่าลัทธิแล้วก็ที่เข้ามาที่พัฒนาสังคมและมนุษย์ในวันนี้เองเนี่ยเขาก็ได้มีการเข้ามานะครับเพื่อ จะมาแถลงครับในส่วนของกรณีที่ทางสื่อเนี่ยได้มีการเรียกพวกเขาว่าเป็นลัทธิคุณผู้ชม อีกอย่างหนึ่งเลยก็ที่มานะครับก็เพื่อที่จะขอสวัสดิการสวัสดิภาพนะครับให้แก่ตัวของ น้องเด็กเชื่อมจิตด้วยนั่นเองคุณผู้ชมเมื่อกี้อากาศร้อนมากนะ คุณประสิทธิ์บอกว่า ร้อนไหมครับนักข่าว อากาศค่อนข้างร้อนนิดนึงแต่ว่าเราสามารถหลบแดดได้แต่ว่าเดี๋ยวไลฟ์สดอันนี้เนี่ยผมจะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับชมเดี๋ยวหลังจากที่เขาออกมาจากศูนย์ช่วยเหลือ ตรงนั้นคุณผู้ชมศูนย์ช่วยเหลือสังคมนะครับที่ทางครอบครัวเขาได้มีการเข้าไปเนี่ยเราจะทำการขึ้นไลฟ์ครั้งหนึ่งหลังจากที่เขา จะมีการออกมาแถลงให้เราได้รับชมกันนะครับสำหรับไลฟ์นี้ผมก็ต้องขอจบการรายงานไว้เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์กันให้พร้อมนะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นขาตั้งกล้องเอ่ยแล้วก็ชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์ให้เต็มเอ่ยนะฮะเพื่อที่จะได้รายงานในส่วนของ ทางครอบครัวเชื่อมจิตเขาที่จะมีการแถลงนะครับ โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับในอีกสักครู่หนึ่งขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม สำหรับไลฟ์นี้ผมก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดี